แม่พามาดูสองคนนี้นะคะ ทองเอกกับกำไลทองค่ะ วันนี้เปิดศักราชใหม่กำไลทองน้องเขาติดสัตว์ค่ะ แม่ก็เลยเอาทองเอกไว้อยู่ด้วยเป็นเพื่อน จะได้คอยปลอบใจกำไลทองนะ เพราะว่าถ้าเป็นกำไลทองถ้าเป็นทองเอกกับทองทิวเขาจะให้อยู่ด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นน้องๆตัวเมีย เขาก็จะไล่ แม่ก็เลยเอาทองเอกไว้อยู่เป็นเพื่อน นะลูกนะ บอกกำไลทองให้แม่นะลูกนะ ดีที่ว่าแม่ได้รีบทำหมันทองเอกกับทองทิวแล้วค่ะ แม่ก็เลยไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ ถ้าสาวๆพากันติดสัตว์กัน อย่างน้อยตัวผู้ก็ทำหมันไปหมดแล้ว แต่เดี๋ยวก็จะทยอยทำค่ะแต่สาวๆแม่ก็จะทยอยทำ ต้องให้ร่างกายแต่ละคนแข็งแรงก่อนเพราะว่า ทองกวาวน้องก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงกำไลทองก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงยังต้องฟื้นฟูร่างกาย ถุงทองเองก็เพิ่งจะ ตัดไหม ส่วนทองสุกเองก็ดูยังเล็กอยู่ค่ะ แม่ก็เลยจะยังไม่เอาน้องเขาไปทำ แต่ว่าเดี๋ยว เอาไว้เปิด โรงพยาบาลเปิดหรืออะไรที่มันนี่วันไหนที่แม่ดูสะดวก แม่อาจจะเริ่มทยอยไปทำแล้วค่ะ ดูว่าร่างกายคนไหนพร้อมนะ เขาก็จะอยู่กันอย่างเงี้ยค่ะเดินตามกันทั้งวัน เดินตามกันทั้งวันเลยไม่สนใจลูกน้อยเลยนะแม่กำไลทอง ฮะ วันนี้ไม่สนใจลูกน้อยเลยมาเดินตามหนุ่มต้อยๆเลยเราเนี่ย เพราะว่าที่แม่เอาทองเอกเข้ามาอยู่ด้วยกำไลทองเขาจะได้มีเพื่อนบ้าง ไม่งั้นเขาอยู่คนเดียวแม่ก็สงสารเขา ตัวไหนที่เขาพอเข้ากันได้ก็จะเอาเข้ามาค่ะ เข้ามาให้เขาจะได้อยู่ด้วยกันจะได้มีเพื่อน แม่พามาดูคู่นี้ต่อค่ะ เสียงเจียวจ้าวกันเลยคู่นี้อะไร อะไรอะไรอะไร ฮะยังไม่เลิกอีกเหรอหืม หืม ทำไม กำไลทองอ้อนทองเอกค่ะ อ้อนทองเอกมากๆ ไปพี่ทองเอกไปปอบพี่กำไลทองหน่อยไปลูกไป ไปปอบพี่กำไลทองหน่อยนะ ทั้งวันค่ะสองคนนี้ นะคะ ตามกันไม่ห่างค่ะ ทองเอกเดินไปไหนกำไลทองก็จะตาม